สวัสดีค่ะ พบกับรายการสัพเพสาระ รายการนานาสาระที่จะมีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระคละเคล้ากันไปค่ะ วันนี้เน่มีเรื่องสั้นๆง่ายๆนะคะ มาฝากกันให้ลองไปขบคิดค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ ทุกคนมีประสบการณ์ค่ะ แต่เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะ เพราะอะไรประสบการณ์จึงไม่ให้บทเรียน นะ น่าจะเคยคิดกันบ้างนะคะว่า คนที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี หลายๆคนค่ะจะเคยได้ยินคำว่า การอาบน้ำร้อนมาก่อน อาบน้ำร้อนมาก่อนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะอย่างน้อยๆก็เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะกี่รอบก็ตาม ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะแบ่งเป็น2แบบเนาะ ก็คือประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยแบ่งเป็น2อย่างได้ชัดเจนมากๆเลย อันนี้เป็นเรื่องราวที่ควรจะนึกถึงเกี่ยวกับบทเรียนนะคะ เน่จะไม่เอาแบบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่นู่นสนุกจังเลย ไปกินอาหารนี่อร่อยจังเลย อันนั้นเรายกเอาไว้ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ที่ควรแก่การจดจำนะคะ แบบชิลๆ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นประสบการณ์ที่เป็นเรื่องราวของการทำงาน ความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวที่ดี เราไม่ค่อยมีปัญหากับมันหรอกค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะมีปัญหากับประสบการณ์ที่ไม่ดี แล้วยิ่งถ้าเกิดเจอประสบการณ์บ่อยๆ ซ้ำๆ เหมือนเดิมเลย เอ๊ะ ทำไมยังเจอซ้ำอยู่ล่ะ ก็เพราะว่าเราไม่เคยลองมานึกทบทวนว่าประสบการณ์เหล่านั้น ให้บทเรียนอะไรมาบ้าง วันนี้เน่มีแนวทางนะ 2 อัน คือถ้าเกิดเราตั้งใจค่ะว่าฉันไม่อยากจะเจออะไรซ้ำๆแบบนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เรื่องใดก็ตามที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ความรัก ครอบครัว เพื่อน ทุกอย่างเลย การงานทุกอย่างค่ะ อันเนี้ย เน่มีวิธีมาแนะนำค่ะ 2 วิธี วิธีที่1ค่ะ คือ ให้ลองเปลี่ยนคำถาม อะไรวะ เปลี่ยนคำถามเกี่ยวอะไรด้วย ลองฟังตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง เจอประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเจ็บปวดหัวใจ เราชอบตั้งคำถามกับตัวเองค่ะแต่บังเอิญค่ะ คำถามที่ตั้งเนอะ ไม่เคยให้คำตอบหรือบทเรียนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า เราเลือกตั้งคำถามที่ผิดนั่นเอง คำถามที่ผิดคือคำถามอะไรคะ เราชอบถามตัวเองว่า ทำไม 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 ถึงเป็นอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ ทำไม ทำไม อู้เยอะแยะมากมายค่ะ แต่คำถามที่มันขึ้นต้น แล้วค่อยมีประโยคอื่นตามมานะมันขึ้นคำว่าทำไม ทำไมเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งค่ะของตัวเองกับการคิดวนอยู่ในสมอง มันก็เลยไม่เคยได้คำตอบอะไรออกมาเลย เน่แนะนำอย่างนี้ค่ะ ลองเปลี่ยนจากคำว่าทำไม ให้กลายเป็น เพราะอะไร ลองฟังดีๆนะคะ จากคำว่าทำไมเป็นเพราะอะไร ยกตัวอย่างเช่น เพราะอะไรฉันถึงเจอแบบนี้ เพราะอะไร ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ เพราะอะไร ทำให้เขาทำกับฉันแบบนี้ มันรู้สึกว่ามันเคลียร์ขึ้นนิดนึงไหมคะ เพราะอะไรอ่ะ ลองนั่งคิดดูซิ เพราะอะไร ทีนี้คืออันที่หนึ่งแค่เปลี่ยนคำถามใช่ไหมคะ มันยังเคลียร์ไม่พอนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ ให้กลายเป็นบทเรียนจริงๆ เราต้องมาถึงข้อที่2ค่ะ คือ การเขียนมันลงบนกระดาษ เพื่อหาแนวทางหรือผลลัพธ์อะไรก็ได้ ให้มันเกิดขึ้น เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนเรานะคะ ชอบจะคิดอยู่วนอยู่ในหัวใช่ไหม แล้วไม่เคยเอามานั่งเคลียร์คัดกันจริงๆว่า ตกลงไอ้ที่มันคิดอยู่ในหัว มันมีอะไรบ้าง มันมีประเด็นอะไรบ้าง และเมื่อเราเปลี่ยนคำถามแล้วจากคำว่าทำไมไปเป็นคำว่าเพราะเหตุใดด้วยสาเหตุอะไรปุ๊บ มันก็จะมีการไล่เลียงออกมาค่ะว่า สิ่งที่เรามองเห็นเป็นประเด็นประเด็น มันจะชัดเจนขึ้น แล้วจะชัดเจนยิ่งกว่าถ้าเราเขียนมันลงไปบนกระดาษ สมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ แล้วเรามีสติพอที่เราจะเปลี่ยนคำถามกับเหตุการณ์นี้นะคะ กับประสบการณ์เหล่านี้ที่ทำให้ช้ำใจ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ โอ้ตอนนี้กำลังขับรถอยู่กำลังดราม่าเลยน้ำตาไหลน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงทำยังไงดี เก็บมันไว้ในใจฮึบๆก่อนค่ะ แล้วกลับไปที่บ้านให้เวลากับมัน นั่งเขียนออกมา อย่างเช่น เดี๋ยววันนี้นะ 4 ทุ่มนะแก ฉันมีปัญหาเรื่องนี้เว้ย เพราะอะไรนะ มันถึงเป็นแบบนี้ วันนี้ 4 ทุ่มนะ เดี๋ยวฉันจะเอากระดาษมาแล้วก็นั่งเขียนเลยว่า เพราะอะไรสาเหตุอะไร เมื่อเราเขียนออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ มันจะมีแนวทางต่อออกมาเฉยเลย แบบออโต้เลยนะ ด้วยความที่เพราะอะไรเสร็จแล้ว ผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เพราะตอนแรกเราไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรใช่ไหมเพราะเราไม่เคยแจกแจงประเด็นของปัญหากับประสบการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้น ทีนี้พอเราแจกแจงเรียบร้อยแล้ว มาเลยค่ะ ผลลัพธ์มาเต็มๆ อันนี้เน่มีบางอย่างอยากแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่เราเคยทำมันแบบซ้ำๆเดิมๆ แล้วมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงผลที่เกิดขึ้นเลย ให้ลองหาแนวทางอื่นแบบใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ ซึ่งมันอาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้ ของแบบนี้เราก็ต้องลองต้องเจอต้องซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเข้าใจจนกว่าจะได้บทเรียนจริงๆ ถึงวันนั้นค่ะ เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้เองว่า อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง จึงได้ผลลัพธ์แบบนี้ ง่ายนิดเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ยากคืออะไรรู้ไหม คือเรามีสติพอหรือเปล่าแค่นั้นเอง ยังไงก็ตามนะคะ เน่ขอฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกๆคนเลยที่ได้มีโอกาสเข้ามาฟังนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวง่ายๆที่อยากจะแชร์ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่มีปัญหาหรือมีความเจ็บช้ำอยู่ในใจอะไรก็ได้ค่ะ ลองฟังลองเปลี่ยนคำถาม ตั้งคำถามใหม่ แล้วเขียนมันออกมาลงกระดาษ แล้วคุณจะพบว่ามีอีกหลายอย่างที่สามารถชี้นำให้คุณไปเจอในสิ่งที่ดีกว่า เป็นบทเรียนที่ดีกว่า ง่ายต่อการจดจำ ง่ายต่อความเข้าใจ ยังไงก็ตามวันนี้เน่ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ